สบายดีสบายดีเนาะวันนี้รังเราซีดกวนเนาะบรรยากาศเนาะคืนร้านเนาะ บรรยากาศท้าวสีดเนาะลายแหงตอนนี้กำลังปั่นนังกัน9นะเก้าสิบล่างคาเหือดเนาะนังนี่นังแผ่นเดียวเก้าสิบล่างคาเหือดปั่นกันาสีนีเท่งเนาะเป็นบุตรบ้านเป็นประเภทนี้ของเผ่ากระตาง วาสิครบุญสีเรียนเะก่าสิบลังคาเขือนนังแพนนี่เนานะก็มีสีน้างในเนานะบรรยากาศเอาเพียเนาะพี่นอนะอ้องเนาะหยาดกันเอาเพียอนยะู่เนาะมีสวนแบงเนาะเป็นบุญบาทบุญบาทเล่เนี่ บียกินเบี้ยตอนนี้กําลังสีบแบงพี่อ่ะเนาะเบสมูบานเนาะนิ่มแน่นรวยกอนคอยสบาวเราบรรยากาศแบงสีขั้วนเนาะหัวมุดบาบเลยเก่าสิบสองล่างข้าวว่าสิดไดเท่าไรเนาะมาเบิงติดตามน้วกันเนาะ เบิดมู่บานเลยตอนนี้ก็ั้สีแดงเพียบรรยากาศเนาะก็แต่พอต่ำกันกระพออนะเพียตัวยเทียนะคู่เดียนะบรรยากาศหอมเนาะนองปากที่ตามนี่เด้อ อันนี้คือเป็นประเภทนี้ของบานนะเขาจะเห็ดแบบนี้ทุกๆุกปีเนาะเป็นการเห็ดบุ้นบานนะเนาะเขาสืบทอดมาตั้งแต่เด็กกำบันเนาะตั้งแต่แบบสมัยปู่ย่าตายายเนาะเป็นทอดรุ่นสูน่รุ่นเลยเนาะ คราสกรูเซียวสามแบ่งกันกำลังแบ่งกันเนาะคองดีแพ็คกรอยากได้เนาะเที่ยงชุดชุดแพ็ค <c oughs> กระคาร,ระไรเนาะตัวนี้ครับขาดตัวนี้เรา <c oughs> คือว่าอลไร <c oughs> บร่ <c oughs> แซ่บลูกจัง การนี่ะ่านแบงกนะพี่อ่ะบุหอดคเนาะเอคคุ่น่องแบงคุ era, Leaf, drip, boiling, round, cream, azul, mayo, พ Whereas ูระน้อยนึงน้่ยนึงนะ่าเลยทำพร้อม